ยืนบนบอร์ดตากผ้าด้วยเหรอ
ใช่ มีโทรอยู่บนบอกว่าไม่อยู่ไหม มาทำไมแม่ มาทำไมแม่
อะไรนะคะ
มาทำไม
มาทำไม แม่เหรอ มาถ่ายรูปเอเธอร์ <laughs> เอามาซื้อดอกไม้
มาซื้อดอก
<laughs> เอาโอเค เอาใหม่เอามาถามใหม่
มาทำไม
มาซื้อดอกไม้
ดอกอะไร
ดอกกุหลาบ ได้ไหม
ไม่ได้
แล้วต้องดอกอะไร
จำปี
ดอกจำปี มาซื้อจำปี
ดอกจำปีไม่มีดอกจำปา
แล้วก็ยังไงต่อ ดอกจำปา
ไม่มา ดอกจำปาไม่มา
มาทำไม <laughs>
ไม่มาจะมาทำไม
จะมาทำไม
มาหาลูกทอตา
<laughs> มาถ่ายรูปคนตากผ้า
ร้องไห้เลย มันพูดอย่างนั้นแล้วมันมองอย่างนั้น มีคนกำลังกินหัวไอ้เธอกินไปเรื่อยๆ
แม่ แม่ค่ะ แม่พอตีหัวหนู ให้ตีหัวหนู
สิงโต ไม่ใช่อยู่เข้าไปร้าย
กินหัว
กินหัวเธอเข้าไปเรื่อยๆทำไมมันเข้าไปเรื่อยๆไม่ใช่ตัวผีปีศาจร้ายปีศาจร้าย
มาพี่ผมหนู
คอยเลือดนี้ เอ๊ะผีเกลือ ใช่ไหมลูก
ไม่ใช่
จะเป็นคนแม่หนู
ตัดข้างนี้หนูบอกว่า
พูดอะไรอ่ะ พูดอะไร
ที่โทรทิ้งคนนี้ ชื่อสักระ ไม่ใช่สักระนะ
แล้วฉี่แล้วก็
แม่คือผี
ชิง
แม่เป็นผี แม่เป็นผีเหรอ
แม่เป็นผีแม่ก็จะรักเอเธอร์
บอกเลยไอ้ฝั่งชนะปีศาจอะไรและปีศาจแค่ตัวเดียว
แม่เป็นผีแม่ก็จะรักเอเธอร์
ตัวเดียวมันดักหมดแล้ว
รักคืออะไร
รักเอเธอร์ไง แม่รักเอเธอร์นะ
มันสู้กัน เอาทำไม2 ต่อ 2 ต่อ 1ให้2 ต่อ 1เอาอะไร2 ต่อ 1 2 ต่อ 1
แม่บอกมาหนูไม่
เอา 2
สอบวสอบวสอไปเท่าไหร่
พวงเลย อะไร เอา 1
เท่าไหร่ล่ะ
เอา1และ2 พวงเลย
6 บวก 7เป็นเท่าไหร่
2 บวก 2เป็นเท่าไหร่ล่ะเธอ
ของพวงสัตว์ก็พวงเดียว
จะ บทสอบปีจะไม่อยู่
ตรงนี้
เอ้า
เพราะอันนี้มันแขนสั้นแขนยาว
อืม
ใช่ไหม
ตากเสื้อเก่งแล้วนะเดี๋ยวนี้
ตรงนี้แม่ก็ตากเสื้อได้
ใครไม่รู้จักเสื้อก็ไม่รู้จักกางเกง
เสื้อแขน แต่ตาไม่อยากแม่
ไม่ใช่ละ อะไรนะ
ใช่ไข่วิโอ
ไม่ครับ
ตัวชนะ
เขาถ่ายเอง
พอแล้วพวงนี้ตักทีนั้นให้เปลี่ยน
ใช่ไหม
ไม่กลัวแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อนไม่พอเปลี่ยนคู่ไม่มันก็ต้องตักของคู่ตักพวงเดียวอ่ะพวงเดียวนี่
แม่ก็
ไอ้พวกนี้ก็ตัก เล่นก็ตักพวงนี้ด้วย
เธอคะ ไม่กลัวแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย